สวัสดีครับ พบกับมุมมองทองคำประจำวันไปกับ Sage Trading Club นะครับ วันนี้วิเคราะห์การประจำวันที่ 14 พฤษภาเวลาอัดก็ประมาณทุ่ม 10 นาทีนะครับ มาดูกันนิดหนึ่ง เมื่อวานจบเป็นแท่ง Inside Bar นะครับ เป็นกึ่งกึ่ง doji เนาะก็คือมีขนาดเล็กกว่าก่อนหน้าเยอะ เยอะมากนะครับ ก็ถือว่าเหมือนกับอยู่ในแนวต้านแนวรับพอดีเนาะแนวรับของ Daily นะครับ ที่เราวงกันไว้ว่านี่ไง ตรงนี้มันเป็น demand นะ ให้ระวัง แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นการทดสอบครั้งที่ 2 แรง rebound มันก็เลยน้อยมากนะครับ พูดถึงขึ้นไปก็คือย่อเขาเรียกอะไรต้องบอกว่าเด้งขึ้นไปแค่ น้อยมากนะครับ ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ดูนี่เนาะเห็นปะ23.6%กรณีเป็นเทรนด์น่ะเด้ง 23.6%มันไม่จบนะครับ เทรนด์มันไม่จบ เดี๋ยวเราลุ้นกันแล้วว่ามันไม่ผ่านนะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงต่อเยอะนะ ทีนี้ตัวที่ใน time frame เล็กเนี่ย เรามีคุยกันในห้องเหมือนกันบอกว่า โครงสร้างราคาเนี่ยมันเป็นขาลงชัดเจนนะครับ ที่เราส่งไปให้ในห้อง เมื่อ 2 วันก่อนนะครับ อันนี้เนาะรวมถึงวันนี้ด้วยแล้วก็โฟกัสว่ามันเป็นขาลงนะ เดี๋ยวเปิด drawing ให้ดู นี่เนาะ ปิดอันนี้ก็ได้เอาราคาออกไปก่อน บอกว่าเป็นขาลงโทษทีไม่ได้เตรียมพร้อม เป็นขาลงตรงนี้นะตึ๊ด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 อาจจะเป็น WXY นะครับ ตรงนี้ลงมาแล้วมีการพักตัวเป็น flag เนาะเราก็มีส่งเข้าไปให้ดูในห้องเหมือนกันว่ามีโอกาสเป็น flag นะครับ ตรงนี้นะ รอการหลุดconfirmation ของชุด flag เนี่ย ก็จะเป็นการลงต่อเนาะทีนี้เขาทำอาการให้เราเห็นนิดนึงนะครับ ก็คือ break out ลงมา กิน liquidity ก่อนรอบหนึ่งเนาะ ตรงนี้นะครับ โป้งเข้าไปแล้วก็เด้งเนาะเด้งเข้าไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ของชุดที่พยายามจะเบรกแล้วก็ลงมาต่อนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับเป็นการ confirm นะ confirm ทำโครงสร้างราคาที่ ทำ low ต่อเนื่องเห็นไหม low 1 low 2เนี่ยแน่นอนแล้ว confirm แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ มันก็ลุ้นแหละว่าที่ลงมาเนี่ยมันจะทดสอบแค่ low นี้ low นี้หรือหลุดนะครับ แนวที่เราให้ไว้ก็คือ แนว confirm คืออันนี้เนาะ ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะของชุดใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมแบ่งเป็น 2 อันนะ ชุดนี้คือ swing low ของโครงสร้างขาขึ้น ที่มันทำการพักตัวขึ้นไปคืออันนี้นะครับ high low high เนาะแล้วเนี้ยตรงนี้เป็นที่เหลือเป็น internal swing หมดเลยเนาะก็คือสร้างโครงสร้างค่อยๆค่อยๆทำ low ที่มันอยู่ข้างในนะครับ เห็นไหมตรงเนี้ยมันคือภายในเนาะอันนี้เพิ่งไปเบรกภายนอก ถ้าเกิดภายนอกถูกเบรกก็คือเด้งเพื่อจะ sell ต่อนะครับ จริงๆ ตอนนี้จากภายในเนี่ยมันก็ถือว่า firm แล้วว่ากลับตัวได้ กลับตัวเป็นขาลงต่อเนาะ ได้แล้วนะครับ ใครตกรถแถวนี้ก็ต้องไปดู time frame เล็กๆเนาะใครที่ไม่ได้เข้านะจุดนี้นะ ที่ไม่ได้เข้านะจุดการ retrace เนี่ยก็ต้องหา time frame เล็กในการ follow ละหรือไม่ก็เล่น break out ไปเลย เล่น break out เนี่ยรอที่ไหน รอ low 3,200 นะครับ ผมว่าประมาณ 3,200 โดยการปิดชั่วโมงเป็นแท่งแดงเต็มแท่งอะไรเงี้ยเนาะก็อาจจะเล่น break out ก็ได้ หรือใครก็ วางแผนยังไงกันก็ลองไปดูต่อได้ แต่ที่แน่ ๆ ตอนนี้โมเมนตัมมันขาลงชัดเจน ถ้าลงหลุดตรงนี้ไปยังเป็นแนวที่ให้ไว้นะครับ เราให้ราคาไว้ด้วยว่า แนวสำคัญอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ลองดูอันนี้ อันนี้คือที่โพสต์เข้ามาในห้องนะครับว่าโฟกัสจุดนี้นะเบรกไหมพอเบรกปุ๊บก็ retrace ลงมาต่อ เนี่ยราคาที่ให้ไว้คือ 3,210เนี่ยคือตรงนี้คือ low เดิมแล้วมันมี demand ที่ทิ้งอยู่นะ แต่เนื่องจากว่ามันเพิ่งเบรกจากโครงสร้างพักตัวเนาะผมคิดว่า demand เนี้ยไม่น่าเอาอยู่นะ 3,210 เนี่ย มีโอกาสที่จะลงไป test low ที่ยังไม่เคย test คือ 3,190 นะครับ เนาะวันนี้จะขยับ low เนี้ยลงมาละ ว่ามีโอกาสที่จะ test ข้างล่างมากกว่า หลุดอันนี้ไปที่ไหนก็คืออันนี้นะครับ 3,164 65 เนี่ย เป็นแนว 61.8% retrace ของชุดใหญ่เนาะแล้วก็ถ้าหลุดอันนี้ไปมี 3,120 ตรงนี้เนาะ ที่หาไว้ให้วันก่อน ตรงนี้มาจาก time frame day หมดเลยนะครับไอเดียก็คือยังคงเป็นภาพขาลง ผมมองว่าคลื่นชุดตรงนี้จะเป็น non standard นะครับ non standard small x wave ชุดหนึ่งเนาะ ประมาณนี้ ประมาณรูปร่างประมาณนี้นะ ก็คือตี regression channel หรือตี channel ลงมา ตี regression แล้วกันจะได้เหมือนกันทุกคน ตีตรงนี้ลงมาแล้วก็ มันจะลงไปเรื่อยๆ ถ้ามันยังไม่หลุด channel นี้นะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบอัปโหลดวิเคราะห์ลงไปให้เนาะ ส่วน ถ้าใครวางแผนแบบโอเค ไหนไหนเบรกจะเด้ง sell เราก็ต้องไปหานะครับ ว่าจะเด้งได้แค่ไหนเนาะซึ่งเวลามันลงมาแบบนี้เนี่ย กลัวว่าเด้งจะไม่ได้เยอะนะครับ เราจะใช้ Fibo ประมาณ นี่เนาะรอเด้ง 23.6 ลง 23.6 ลงมากกว่านะครับ รอดูนะ หรือถ้าเกิดว่ามีรอยต่อ เช่น 23.6 เนี่ย เป็น swing low เดิมที่เบรกเนี่ย ก็จะใช้ 23.6 ตรงเนี้ย เป็นแนวต้านที่จะ follow trend นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวรีบอัดคลิปลงก่อน เราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ